ทังสุขโนสุโมโห จะสุยิทังพระมจาริสุปทัง
ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนชาวตำบลกันทลม พระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ต่อพระองค์ท่าน พร้อมกันนี้การบำเพ็ญ ผลผลิต ดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ
ค่ะชุดที่3ค่ะ การเริ่ม หลังจากที่ถ่ายรูปชุดที่4ผู้ใหญ่ ยังทันนะคะ
นายสรวยศรีสุวรรณ ยกองค์การบริส่วน
นะคะชุดที่2ค่ะ
หลังจากนะครับ
3ค่ะ ท่านผู้แทนสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ท่านผู้แทนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เปิด ครับทำการเปิด จตุปัจจัยนะครับท่านธีรพัฒน์ยอดทอง นะครับในช่วงนี้นะครับท่านประธาน
ขับเคลื่อนนี้นะคะท่านประธาน เป็นท่านกับลูกๆนักเรียนนะคะท่านผู้ร่วมกิจกรรมสามารถที่จะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้นะคะในระหว่างนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะเชิญได้ด้านหน้าเวทีแล้วก็บริเวณจุดปล่อยปลานะคะถัดจากนี้ไปค่ะถัดจากนี้ไปค่ะท่านผู้ว่าได้ปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรียนเชิญท่าน
ขออนุญาตมาถวายปัจจัยนะครับแด่พระสงฆ์นะครับ5ท่านนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตพระสงฆ์นะครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับนายอิสระ สุวิทยาธรนะครับรองปลัดจังหวัดศรีนา นายสาครเหมือนตา แล้วก็ ปลัดอำเภอขวัญนะครับเป็นตัวแทนนะครับ
บริเวณนี้ค่ะขณะนี้นะคะ
เรียนเชิญนะครับแขก